สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมได้ไปเจอเรื่องราวหนึ่งมา ซึ่งมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับและเรียกได้ว่ามันเป็นปฏิบัติการทางทหารที่เกิดขึ้นในช่วงที่โลกของเราเนี่ยนะครับผมเข้าใกล้ความตึงเครียดของการเกิดสงครามนิวเคลียร์มากที่สุดแล้ว มันคือช่วงของสงครามเย็นนั่นเองนะครับอย่างที่เรารู้กันว่าในช่วงของสงครามเย็นเนี่ยนะครับผมมันเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาโซเวียตและพันธมิตรของฝ่ายต่างๆเนี่ยเตรียมพร้อมนะครับผมที่จะยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ใส่กันต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างนะครับผมเล็งอาวุธของตัวเองเนี่ยไปยังศัตรู ยิ่งในช่วงวิกฤตการณ์ missile คิวบาเนี่ยก็เป็นช่วงที่ตึงเครียดสุดๆเลยถูกไหมโลกของเราเนี่ยนะครับผมอยู่ห่างสงครามนิวเคลียร์เนี่ยเพียงแค่ปลายเอื้อมมือเอง ซึ่งปฏิบัติการที่เราจะมาพูดกันถึงในวันนี้เนี่ยนะครับผมมันก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นพอดีเลยนะครับมันคือปฏิบัติการที่สหรัฐเนี่ยนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะใช้นิวเคลียร์ถล่มสหภาพโซเวียตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ยบินวนอยู่แถวๆชายแดนโซเวียตทั้งวันทั้งคืน หากเกิดสงครามขึ้นนะครับผมอเมริกาก็พร้อมที่จะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์สวนโซเวียตได้อย่างทันที ปฏิบัติการนี้มีชื่อว่า Operation โครมโดม มันเริ่มต้นขึ้นนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นเนี่ยนะครับผมความขัดแย้งความตึงเครียดของสองมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเนี่ยก็เกือบจะถึงขีดสุดแล้ว ต่างฝ่ายนะครับผมต่างเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามกันทั้งคู่ โดยที่แผน Operation โครมโดม นี้นะครับผมถูกคิดขึ้นมาโดยนะครับพลอากาศเอกโทมัส ซาสฟิลด์พาวเวอร์ผู้บัญชาการกองบัญชาการกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา ซึ่งปฏิบัติการโครมโดมนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการส่งเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมบินรอบๆนะครับผมตามชายแดนของสหภาพโซเวียต โดยที่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เหล่านั้นเนี่ยนะครับผมจะบรรจุอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ไว้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่าระเบิดไฮโดรเจน เตรียมพร้อมไว้สำหรับการเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้น โดยที่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เหล่านั้นเนี่ยนะครับผมจะถูกใช้บินนะครับผมใน สาม เส้นทางนั่นก็คือ หนึ่ง นะครับผมทางโซน阿拉สกาที่จะติดกับชายแดนโซเวียตทางฝั่งตะวันออก route ที่สองเนี่ยจะเป็น route สหรัฐอเมริกาบินไปกรีนแลนด์ ซึ่งกรีนแลนด์เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันติดกับโซเวียตยังไง มันไม่เห็นจะติดกันเลยดูจากแผนที่ คือในแผนที่เนี่ยมันจะกางโลกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหม แต่ถ้าดูจากภูมิประเทศโลกจริงๆเนี่ยนะครับผมด้วยความที่มันกลมเนี่ยทำให้ระยะทางของกรีนแลนด์และสหภาพโซเวียตเนี่ยนะครับผมมันอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง ผ่านทางโซนขั้วโลกเหนือไปนะครับ ส่วน route ที่สามเนี่ยนะครับผมจะเป็น route ไปทางยุโรป เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีประเทศพันธมิตรของโซเวียตอย่างพวก Eastern Bloc ไปจนถึงพื้นที่ทางรัสเซียตะวันตก นั่นก็รวมไปถึงมอสโกด้วยนะครับ ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยกันว่าทำไมถึงต้องใช้เครื่องบินล่ะ ในเมื่อตอนนั้นเนี่ยนะครับผมช่วงปี หกสิบ เนี่ยสหรัฐอเมริกาและโซเวียตเนี่ยก็ต่างมีขีปนาวุธนิวเคลียร์กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอยิงขีปนาวุธใส่กันก็น่าจะได้นี่ จริงๆแล้วประโยชน์ของการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยนะครับผมมันก็ยังมีอยู่โดยเฉพาะ เป้าหมายของปฏิบัติการโครมโดมนี้เนี่ยนะครับผมมันเนี่ยถูกนำมาใช้ด้วย สี่ เหตุผลหลักๆ นั่นก็คือ หนึ่ง หากเกิดสงครามขึ้นและทางโซเวียตเนี่ยเปิดการโจมตีก่อนเนี่ยนะครับเป้าหมายหลักๆของการโจมตีในชุดแรกเนี่ยน่าจะเป็นนะครับผมฐานปล่อยจรวดนิวเคลียร์ของทางสหรัฐ ซึ่งถ้าเกิดทางโซเวียตเนี่ยเตรียมตัวมาก่อนแล้วแล้วก็ยิงก่อนแล้วนะครับผมกว่าสหรัฐจะรู้และยิงสวนเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเป้าหมายหลายจุดเนี่ยนะครับผมอาจจะถูกทำลาย และข้อที่สองนะครับผมนั่นเนี่ยรวมไปถึงสนามบินหรือฐานทัพอากาศต่างๆด้วย ถ้าสนามบินหรือฐานทัพอากาศต่างๆเนี่ยถูกทำลายลงเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องยากที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสวนโซเวียตด้วยการนำเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีประสิทธิภาพมากพอในการขนหัวรบนิวเคลียร์ไปทิ้งคืนใส่โซเวียตพูดง่ายๆเนี่ยก็คือจะไม่สามารถปล่อยเครื่องบินไปสวนกลับได้นั่นเอง และเหตุผลข้อที่สามนะครับผมนั่นก็คือในยุค หกสิบ เนี่ยนะครับผม missile ไอ ซี บี เอ็ม เนี่ยมันเพิ่งจะถูกคิดค้นมานะครับผมเป็นยุคเริ่มแรกของการใช้ขีปนาวุธยิงข้ามทวีปใส่กัน โดยที่ในตอนแรกเนี่ยนะครับผมพวก missile เหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมยิงตลอดเวลานะครับกว่าจะยิงได้ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมต้องใช้เวลาเตรียมการตั้งแต่ สิบห้า นะครับผมถึงครึ่งชั่วโมง นั่นก็คือนะครับผมการ set up ขีปนาวุธให้อยู่ในแนวตั้ง การเติมเชื้อเพลิงนะครับผมในยุคแรกเนี่ยจะไม่มีการใส่เชื้อเพลิงไว้ก่อน ต่อไปก็เป็นการคำนวณเป้าหมายต่างๆนานาครับแล้วกว่าจะยิงกว่าที่ missile พวกนั้นจะถึงอีก เรียกได้ว่าถ้าเกิดเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นเนี่ยนาทีเดียวนะครับผมก็อาจจะเป็นจุดชี้ชะตาได้เลย กับประโยชน์ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับผมคือไอโครงการนี้เนี่ยมันทำให้ทางโซเวียตเนี่ยนะครับผมมีความยำเกรงต่ออเมริกามากขึ้น เพราะรู้นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยอเมริกาเนี่ยมีเครื่องบินเนี่ยที่บินล้อมรอบนะครับผมบินอยู่ตามชายแดน พร้อมที่จะเข้ามาทิ้งระเบิดได้ทุกเมื่อ ทั้งจากฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกและทางทิศเหนือ ซึ่งปฏิบัติการนี้เนี่ยก็ฟังดูนะครับผมจะเป็นปฏิบัติการที่น่าจะประสบความสำเร็จดีใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับผมโครมโดมเนี่ยได้ถูกใช้อยู่ประมาณ แปด ปีนะครับก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน แต่ก็ต้องถูกยกเลิกไปด้วยเหตุผลหลักๆทั้งหมด สาม ข้อนะครับผมซึ่งเป็น สาม ข้อที่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน อย่างแรกเลยเนี่ยคือมันเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้งนะครับในตลอด แปด ปีเนี่ยมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับโครงการนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง โดยที่ครั้งที่รุนแรงมากที่สุดเนี่ยคือเครื่องบินของทางสหรัฐเนี่ยนะครับที่ขนระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์เนี่ยไปตกอยู่ในชายฝั่งของสเปน ซึ่งโชคดีมากเลยที่ระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยมันไม่ทำงานนะครับผมแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็มีกัมมันตภาพรังสีปนเปื้อนนะครับผมเต็มไปหมดเลย กับอีกครั้งเนี่ยเครื่องก็ไปตกที่กรีนแลนด์ทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องเอาคนเนี่ยไปตักน้ำแข็งที่มันเจือปนไปกับสารกัมมันตภาพรังสีออกไปทิ้งที่อื่น ส่วนเหตุผลที่สองเนี่ยนะครับผมมันคือการพัฒนาจรวด ไอ ซี บี เอ็ม นะครับผมหรือว่า missile ข้ามทวีปเนี่ยก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมใช้เวลาที่น้อยลงมากเลยในการเตรียมพร้อมจะยิงในครั้งหนึ่งสามารถตอบโต้ได้อย่างทันท่วงทีแล้ว กับเหตุผลประการที่สามเนี่ยนะครับผมเริ่มมีการใช้เรือดำน้ำนิวเคลียร์เข้ามาแล้วนะครับเรือดำน้ำที่ยิงหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยนะครับผมไปประจำอยู่ใน น่านน้ำต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะนะครับผมพื้นที่ที่ใกล้กับสหภาพโซเวียตใกล้มากพอในการที่จะปล่อยหัวรบออกไปโจมตีเป้าหมายต่างๆได้ในระยะทางที่สั้นในระยะเวลาที่สั้นกว่าการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดด้วยซ้ำเหตุผลหลักๆสามอย่างนี้เนี่ยนะครับผมจึงทำให้การใช้งานเครื่องบินทิ้งระเบิดในปฏิบัติการ Operation โครมโดม เนี่ยมันถูกยุบไปก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เตรียมตัวเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์แบบเตรียมพร้อมมากขนาดนี้คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นปุ๊บเนี่ยไม่ต้องเอาเครื่องบินขึ้นเลยนะครับผมเพราะมันอยู่บนอากาศอยู่แล้วสามารถไปสวนทิ้งระเบิดได้ทันทีพร้อมๆกับการยิงขีปนาวุธเลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมจะขออภัยมาณที่นี้จริงๆวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับทุกคน